กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ในห้วงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 มีดังต่อไปนี้ครับ การปฏิบัติตามระเบียบประจำวัน จัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของหน่วยตั้งด่านตรวจจุดคัดกรองโควิด -19 เพื่อทำการตรวจวัดอุณหภูมิให้กับกำลังพลภายในหน่วย และให้กำลังพลภายในหน่วยสแกนแอปไทยชนะก่อนเข้ามาปฏิบัติงานภายในหน่วยตามมาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 นำกำลังพลของหน่วยร่วมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันอังคารของสัปดาห์ สถานที่พระพุทธรูปประจำหน่วยโดยมีการจัดแถวแบบเว้นระยะห่างเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นำกำลังพลของหน่วยร่วมกิจกรรมออกกำลังกายในทุกวันพุธของสัปดาห์ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา เพื่อให้กำลังพลของหน่วยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลเชื้อไวรัสโควิด -19 ดำเนินการฝึกท่าพระราชทานทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา เพื่อให้กำลังพลมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ท่าพระราชทาน และสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบของกองทัพบก การปฏิบัติตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยและยุทโธปกรณ์ของหน่วยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ลงพื้นที่ดำเนินการช่วยเหลือวัดมะลุม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ส่งผลให้วัดเกิดความเสียหายหลายส่วน ทางหน่วยเมื่อทราบข่าวจึงไม่รอช้ารีบดำเนินการลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือโดยการขนย้ายสิ่งของ และทำการรื้อถอนหลังคาที่ถล่มเนื่องจากพายุฤดูร้อน พันโทรุ่งเรืองวัชนะ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์ให้กับพลทหารสัญญาศรีสร้างคอม ซึ่งเป็นทหารกองประจำการของหน่วย ซึ่งบิดาของกำลังพลทหารดังกล่าวได้เสียชีวิต ทางหน่วยจึงได้มอบเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท เพื่อเป็นการช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวของหน่วย และเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวของน้องทหาร เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 จึงนำชุดสูตรกรรมของหน่วยลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกร ในการช่วยซื้อปลานิลสดของชาวบ้านท่ากระสัง ตำบลในเมือง อำเภอหัวทะเล จังหวัดนครราชสีมา เพื่อนำมาประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการของหน่วยได้รับประทาน พันโทรุ่งเรืองวัชนะ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 นำกำลังพลของหน่วยร่วมกิจกรรมออกกำลังกายในชุดครึ่งท่อน เพื่อให้กำลังพลดังกล่าวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งการออกกำลังกายในครั้งนี้สามารถเรียกเหงื่อได้เป็นอย่างดี
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาวแงนมองฟ้ายัง
เสนาธิการกองพลทหารราบที่ 3 เข้าตรวจเยี่ยมการฝึกครูทหารใหม่ของหน่วยกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 โดยได้เข้าฟังนโยบายของหน่วยที่จะนำไปปฏิบัติในการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1/64 ที่ใกล้จะถึงนี้และได้ให้คำแนะนำพร้อมทั้งให้แนวทางการฝึกทหารใหม่ตามแบบของกองทัพบกกำหนด เพื่อที่ครูฝึกของแต่ละหน่วยจะได้นำไปใช้ในการฝึกทหารใหม่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพ พันโทรุ่งเรืองวัชนะ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 นำกำลังพลของหน่วยร่วมแสดงความยินดีกับพลโทสุทิน เบญจวิไลกุล เจ้ากรมการทหารช่างท่านใหม่ โดยได้เข้ามอบกระเช้าดอกไม้รดน้ำดำหัวพร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ของหน่วย ยิ่งทำให้กำลังพลของหน่วยนั้นมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง การปฏิบัติตามความริเริ่มของหน่วย การจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับกำลังพลของหน่วย เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับกำลังพลของหน่วย การฝึกวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการของหน่วย เพื่อให้ทหารกองประจำการมีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เมื่อปลดประจำการ งานปรับพื้นที่สนามฝึกเพื่อใช้ในการฝึกการกางรถสะพาน MFB ของหน่วย เพื่อให้กำลังพลสามารถมองเห็นภาพการฝึกได้ดียิ่งขึ้น กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 ขอจบบรรยายการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ